ค่ะ สวัสดีค่ะ ปาล์มนะคะ ก็วันนี้มาใช้บริการหมอแว่นตาที่สาขาเทียนดัดนะคะ คือบริการดีมากทั้งการตรวจวัดสายตา การเลือกแว่น ก็คือมีบริการดีมากแนะนำดีมากค่ะ หมอแว่นตาสาขาเทียนดัดนะคะ มีบริการให้กรอบแว่นให้เลือกเยอะมาก มีหลายแบบหลายสไตล์ก็คือใครที่มาเนี่ยรับรองว่าต้องได้แว่นที่ถูกใจกลับไปแน่นอนค่ะ ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแว่นที่ปาล์มเลือกนะคะ ก็คือจะเป็นดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครนะคะ หมอแว่นตาที่สาขาเทียนดัดเนี่ยเขาก็มีแบบสไตล์นี้ให้เลือกด้วยเหมือนกันค่ะ อยากได้แว่นใส่สวยเท่ไม่เหมือนใครให้มาที่หมอแว่นตาสาขาเทียนดัดได้เลยนะคะ
นี่คือน้องจ๋า วันวันหนึ่ง น้องจ๋าจ้องหน้าจอทั้งคอมทั้งมือถือถึง สิบสาม ชั่วโมง ทั้งทำงานเล่นเฟซ ไอ จี ทวิตเตอร์ ก่อนนอนยัง search Google อีก จ๋าอ่านใน Google พบว่าที่เธอปวดตานั้นเป็นเพราะแสงสีน้ำเงินที่มาจากจอคอมและจอสมาร์ทโฟน และแสงสีน้ำเงินเหล่านี้ยังส่งผลทำให้จอประสาทตาเสื่อมก่อนวัยอันควรอีกด้วยจ๋า